จ้าพี่น้อง ตัวใหญ่สุดสองตัวกินเป็นไปแล้ว เอาตัวนี้เนาะจ้าเนาะ จ้าน้ำพริก น้ำพริกยาตำมา มาเด้อจ้านี่ ใส่ป้ายราดป้าย หอยเอมีคนบ่อยกินหอยเอ อะไรอย่าลุงหอยนางรมให้ดูจ้ะแต่อยู่ใน ทางทุ่มเซอร์นอร์เวย์ทางเหนือจะไม่มีหอยแมงลมเอาเป็นหอยแมงภู่เอาเนาะจ้ะเนาะ โอเคมาเด้อจ้ะที่นี่จ้าดาวจะกินแหละ ขอกินหอยแมงภู่แทนเดี๋ยวจ้ะ พ่อแม่หอยแมงภู่จ้ะมาเด้อมาเด้อ
อ่าที่คืนกัน
เยี่ยมจ้ะ มาเด้อจ้ะจี่หอย อาจารย์ลุงถือ มามามาพี่น้อง จี่หอยจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หอยแมงภู่ เขาเรียกอะไร โคตรหอย <laughs> แต่ที่ว่ากดพ่อกดแม่หอยก็ยากหมด นี่พี่น้องดู จ้ะ พ่อพ่อน้องเซนโดไปลงเอามาให้ โอ้ยย่าก็มาแอบอ้างเอาจ้ะย่าเก็บหอยหนึ่ง ย่าดาก็ย่าลุงก็เซนโดไปเก็บหอยคางพ่อเซนโดเก็บหอยแมงภู่ เดี๋ยวจะสูง มาเด้อจ้ะ หยุดแชร์แชร์เลยนะ คนช่วยเก็บหอยอยู่นู่น
มันไม่ตาที่ตรงหน้าทำไม
นั่นคนเก็บหอยย่างหอยให้ คนย่างหอยเก็บหอยให้ คนนี้คู่หูมาเก็บหอย สองคนนี้คู่หูนั่งเฝ้าคนไปเอาเอาหอยขึ้นบ้านขึ้นมาให้ อาร์ต ฮัลโหลฝรั่ง
เนี่ย ฮัลโหลฝรั่ง
<laughs> ฮัลโหลฝรั่ง ฝรั่งอาบแดด
อะไร
<laughs> ทานี่ก็อาหารการกินคือเก่าพี่น้อง
อาหารอิ่มแล้วก็กินผัก
เต็มเลยอิ่มแล้วเนี่ยนี่
นะ เขาทำเสร็จหรือยัง
เด็กน้อยนอนเฝ้า เด็กน้อยป่วย มีจ้าพี่น้องเหรอ เมื่อกี้นี่ กินไปสองตัวแล้วจ้ะ ลืมไม่ได้กด ไอ้อัดวิดีโอ นี่จ้าพี่น้อง ตัวใหญ่สุดสองตัวกินเป็นไปแล้ว เอาตัวนี้เนาะจ้าเนาะ นี่จ้าน้ำพริก น้ำพริกยาตำมา มาเด้อจ้านี่ ใส่ป้ายราดป้าย หอยเอมีคนบ่อยกินหอยเอ อะไรอย่าลุงหอยนางรมให้ดูจ้ะแต่อยู่ใน ทางทุ่มเซอร์นอร์เวย์ทางเหนือจะไม่มีหอยแมงลมเอาเป็นหอยแมงภู่เอาเนาะจ้ะเนาะ เคมาเด้อจ้ะที่นี่จ้าดาวจะกินแหละ ขอกินหอยแมงภู่แทนเดี๋ยวจ้ะ พ่อแม่หอยแมงภู่จ้ะมาเด้อมาเด้อ
Det som er sånn djupedykker, bruker å på armene.
เยี่ยมจ้ะ
Og noen kom ned der. De to siste som var her oppe.
อื ม
De kom ned der. Nei, de sa det, vi snakka om det.
หวานจ้ะ
Og så sa jeg det at vi, vi snakka med noen andre som hadde Jeg så noen kom ned der.
หวานกรอบ อืม
Så sa de ja, de hadde sett sporet.
ย่างเสร็จแล้ว จ้ะ
Så de kom ned der.
อากาศ มันเย็นมันก็จี
De hadde gått opp der.
ประมาณนี้แหละเพราะว่าย่างแป๊บเดียวมันก็
Og der, der går de opp.
นั่นแล้ว มาเด้อมาเด้อจ้ะ หอยแมงภู่ อยากมานี่เหนื่อยกินข้าวอิ่มแล้ว พามาเก็บหอยคางจ้ะ อืมนี่ก็เอาเบื้องหลังมาให้ดูจ้ะที่ถ่ายไว้ยังไม่ได้ลงเอามาให้ดูกันจ้ะว่ามัน จ้ะพี่น้อง นี่ให้พี่น้องดูตามนี่จ้ะ ที่เล็เห็นนี่มีแต่หอยน้อยทั้งนั้นนี่พี่น้อง นะจ้ะมีแต่หอยแมงภู่ เต็มนี่นี่ จ้ะแล้วเห็นนะสุดลูกตาน่ะมีแต่หอยแมงภู่จ้ะ นี่ร่องน้ำ ที่ขาวที่แบบเห็นมันก้อนอิฐก้อนหินนั่นก็ใช่หมดเนี่ยจ้ะนั่นน่ะแต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวใหญ่จริงๆมันอยู่ทางลึกๆนู้นจ้ะ จ้ะที่แรกเห็นไกลๆนั่นคือลูกชายหรือว่าพ่อน้องเซนโดกำลังเก็บหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆน้ำลึกๆเนี่ยจ้ะตัวใหญ่มากเยอะด้วย ก็หลายอยู่ นี่จ้ะใช่หมดเลยเลยน่ะที่ยาเดินนี่นี่ จ้ะ แต่หอยแมงภู่ทั้งนั้นเลย น้ำก็กำลังขึ้นนะจ้ะ นี่จ้ะที่แรกเห็นไปนู่นแม่นหมดขาวๆน่ะ แต่หอยแมงภู่ทั้งนั้นจ้ะที่อยู่ตามร่องหางน้ำ คักเนาะ น้ำก็ไหลลงมาทะเลจ้ะ นี่เราก็ติดขึ้นแหละ ขึ้นไปนั่นแหละจ้ะ พี่น้อง ดูจ้ะ มานอนกอดเอาไหม <laughs> มาเด้อที่น่ะน่ะเต็มเลยนี่ นี่จ้ะน้ำแห้งนี่น้ำเริ่มลดนู่นน่ะลงไปนู่นเห็นไหมยายลุงถ่ายตามมือป้า นะจ้ะ เต็มเลยเนาะ
น้องถ่ายใกล้ๆ
มาเด้อมาเด้อน่ะ ได้ถ่ายรูปเนาะ
เป็นสุสานเลยอะ
นี่นะ เต็มเลยจ้ะพี่น้องแต่ตัวมันน้อย
สุสานหอย
เอาละพากันได้ปลาป่ะนั่นไงคงก็ขาดมา ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วก็เอาวิวสวยๆมาฝากจ้ะพี่น้องเห็นมันสวยก็เลยเก็บตกเก็บวิวสวยๆมาฝากให้ดูกันเนาะจ้ะมาดูกันเลยจ้ะ เอาน้ำตกมาให้ดูพี่น้อง นั่งอยู่ ริมทะเลจ้ะ ยอดเขา น้ำตกไหลลงมาจ้ะ หลายสายอยู่ เราไหลลงมาทะเลบนหลังย่าดาวนั่ง อันนี้แหละจ้ะบนย่าเก็บหอยกัน นี่จ้ะสวยไหมเห็นสวย สวยงามมากในสายนี้ นี่อีกนี่อันนี้ยิ่งสวยจ้ะนี่ สวยคักนะ หลายสายลงมานี่จ้ะ ซูมสุดได้แค่นี้จ้ะ น้ำมันไหลลงมาเป็นจากเขาจากอะไรที่มันไหลลงมาโน้นจ้ะ หิมะละลายมันก็ไหลลงมามาก็เป็นน้ำตก แล้วก็ไหลลงมาทะเลจ้ะไหลลงไปทางนู้น งามมากสวยมาก น้ำตก อยู่แถวตรุมวิกจ้ะ สวยเลยยากับมดแรงคุย เหนื่อยหลายไปเก็บหอยมาเหนื่อยหลายจ้ะเดี๋ยวมานั่งเฝ้ากัน นี่คือหอยแครงหอยครางที่ย่าดาวเก็บมาวันนี้จ้ะก็อย่าลง จ้ะพี่น้องเห็นไหลไหมจ้ะ ถ้าเห็นไหลไหมก็ขาวอยู่กลางน้ำ ลองซูมดูเนาะจ้ะเนาะ โอ้ซูมสุดเลยแต่แค่นี้จ้ะ ตัวขาวๆนะจ้ะ ซูมได้แค่นี้เองจ้ะ พอเห็นคนมาเขาก็เลยไป ว่าน้ำขึ้นตะเกียยาลงเนาะเพราะว่าอันหิมะละลายเนาะ เอ๊ะเขาเรียกตัวห่านห่านนั่งเขาเรียกอะไรยาลงอันนี้เขาเรียกหงส์ห่าน หลงมาอยู่ตัวเดียวจ้ะนู่น ห่านนั่นเขาเรียกว่าห่าน เออห่านน่ะเนาะ อยู่ไกลๆนะแต่ตัวขาวๆตัวเดียว ที่แรกเห็นเนี่ยคือพวกนก นางนวลเห็นดอกจ้ะ เอน้ำน้ำกับที่ขังเนี่ยมันไหลลงมาจากภูเขาจากน้ำตก แล้วมันก็มาขังอยู่นี่ นกโงสักมันนกไอ้นางนวลก็อยู่นี่แหละจ้ะ บนยอดเขา สนุกนางนวลตัวจอมป่วนน่ะลองนี้แต่ ตัวห่านตัวหงนั่นก็ยังหากินมุดในนานพร้อม ซุ่มดูอีกรอบจ้ะ ซุ่มให้ดูได้แค่นี้จ้ะวันสุด มุดในน้ำในนานเติบจ้ะ มีโผล่ตอนไหน โอ้โผล่แล้วจ้ะโผล่หัวขึ้นแหละ มุดลงไปอีก ดูแล้วถูกใจไหมพี่น้อง คลิปเก็บหอยแมงภู่หอย แครงหอยคาง หอยขมอะไรเรื่อยๆเก็บให้ดูเรื่อยๆจ้าถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดาวด้วยจ้า แล้วกดสั่นกระดิ่งไว้จ้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาวใกล้เวลาเก็บหอยตกไปแล้วจ้าโอเคจ้าคลิปนี้ก็ไปแค่นี้จ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ